น่าจะเป็นคำถามที่ค้างคาสำหรับใครหลายๆคนเนาะที่อยากแบบเข้ามาอยู่ในสายงาน UX เนี้ย เกี่ยวกับเรื่อง การศึกษา ด้าน UX เป็นยังไง
อืม
เกี่ยวกับ
จริง
สถาบันอย่างนี้ก็ได้
จริงๆจริงๆเราย่อยเลยก็ได้นะครับ อืมๆ ก็คือ ต้องบอกงี้ในมหาลัยตอนเนี้ย เท่าที่เรา survey ดูแล้วก็ไปดูในกลุ่มจะมีคนมาโพสต์มากมาย ถามว่ามีบ้าง แต่มันจะไม่ใช่เฉพาะสาขา เอามหาลัยเนาะมันไม่มีใครที่ลงทุนเปิดสาขานี้เลย เพราะต้องเข้าใจมหาลัยก็ทำธุรกิจ
อืม
ต้องยอมรับตรงๆว่าถ้าไม่มีคนเรียนเขาก็จะเปิดทำไมถูกไหม คือเหมือน demand กับ supply มันไม่ match กันอะ มันก็เลยกลายเป็นว่า สาขามหาวิทยาลัยในประเทศไทยเนี่ย ไม่ได้เปิดสาขานี้โดยตรงจะมีบ้างแหละนะครับถ้าเราไปค้นดีๆอาจจะแบบโอเคใกล้เคียง แต่ข้างในก็อาจจะเป็นเนื้อหาผสมผสานกัน
อืม
นะครับ ในมหาวิทยาลัยเราต้องยอมรับอย่างนี้ว่า มันอย่างที่บอกอ่ะมัน demand กับ supply เนาะ คนเข้าไปเรียนถามว่าคน want เยอะไหมคน want เยอะคนสอนมีไหมเข้าใจใช่ไหม คนเรียนจริงๆจะมีไหมจบไปจะเป็นยังไงต่อเนี่ยคือสิ่งที่ผมว่ามหาลัยยังไม่กล้าที่จะทำมากนะครับดังนั้นสาขาวิชาที่มีจะมีพวกเนี่ยไป
ใช่
match เข้าไปในหนึ่งรายวิชาหนึ่งหน่วยหรืออะไรที่อยู่ในมหาวิทยาลัย
อืม
เนาะมันจะเป็นแบบนั้นนะครับ
เป็น กิจกรรม
อืม
เวิร์กช็อปเป็นพูดคุยเกี่ยวกับ เหมือนเป็นวิทยากรมาจัดอันนี้ป่ะคะจัดสัมมนาอะไรอย่างนี้ไหม
ใช่อารมณ์นั้นหรือ สมมตินะเรียนอยู่เรียน
ค่ะ
com sci
อืม
วิธีการคอมเนี้ยก็จะมีสักหนึ่งหน่วยให้คุณเลือกเรียนที่มันเป็นวิชาเลือกเกี่ยวกับเรื่องนี้ จะเป็นแบบนี้เนาะต้องยอมรับว่ามันเป็นแบบนั้นนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าโอเคในวันไหนที่มันจะมีเปลี่ยนนะครับต้องยอมรับแต่ต่างประเทศอันนี้กลับกันนะ ต่างประเทศ อันนี้พูดไปได้เลยเนาะ
ได้
<laughs> น้องจอยจะไม่ตุยพี่ใช่ไหมตีพี่ใช่ไหม
<chuckles> ลุยเลยค่ะ
ในต่างประเทศต้องยอมรับอย่างนี้ว่าในต่างประเทศมีเยอะมากนะครับ ถ้าใครที่โหฉันอยากจะ want to be experience designer service design product designer แล้วฉันอยากเรียนสายตรงไปเรียนต่างประเทศเลยสนับสนุนโคตรๆนะครับ
อันนี้ช่
<laughs>
วงโยกย้ายนะคะ <chuckles>
ถ้าสมมติว่า ท่านประยังอยู่นี่ก็ เรียนเชิญ <chuckles> เนาะ เออต้องเป็นอย่างนั้นนะฮะ
อืม
จริงๆแล้วต่างประเทศนี่มีค่อนข้างเยอะนะครับ วิชาตรงก็มีเนาะวิชาตรงๆเลยนะครับ อย่าง User Experience Design
วิชา ตรงเหมือนเคยได้ยิน เป็นสาขาแบบเกี่ยวกับดีไซน์โดยเฉพาะเลยป่ะคะ ใช่ไหม
ใช่ แต่เป็น Experience Design ไปเลยนะ หรือถ้าเป็นสาขาวิชาก็คือพวกแบบInteractive
อืม
Design หรือ Human Centric Design พวกนี้มีนะครับ
อืม
ลองไป search ได้เลย ถ้าคุณพร้อมที่จะ go inter
โยกย้าย <chuckles>
ไปเลยจ้า ไปเลย
พร้อมที่จะโยกย้ายก็คือไปเลยค่ะขอวีซ่าเลยค่ะ
เออ
<chuckles>
เออ เนาะ เพราะว่าต้องบอกงี้ เนื้อหาวิชาที่เรียนค่อนข้างจะแน่นกว่าแหละ ถ้าสมมติว่า เรายังไม่ได้อยากจะไปเรียน โอเค อยากแค่เปลี่ยนสายงาน เวิร์กช็อปอะไรก็ไป take คอร์สออนไลน์ก็ได้ นะครับ
อืม
แต่ต้องบอกว่า เดี๋ยวไว้มามองเอาเรื่องประเด็นนี้ก่อน <chuckles>
<chuckles>
เออ เนาะ เออ นั่นแหละนะครับ ถ้าพร้อมไปเลยนะครับ User Experience Design Human Centric Interactive Design นะครับ สาขาวิชาพวกนี้จะสอนนี้เรื่องพวกนี้โดยตรง คุณอาจจะไม่ได้เรียนแค่ อ๋อ มันดีไซน์ Figma จ้า อะไรเงี้ย
อืม
<chuckles> คุณจะต้องไปเรียน
<chuckles>
psychology คุณต้องไปเรียน research คุณต้องไปเรียนความเข้าใจคนได้มากขึ้น อ๋อ ทำไมมันต้องเกิดสิ่งนี้ ใครเป็นคนใช้วะ การทำ 1 2 3 4 เป็นยังไง เฮ้ย จิตวิทยามีผลยังไง เนาะ ไอ้พวกนี้นะครับ
อืม
เมื่อกี้เปิดประเด็นเรื่องของ
แล้ว อันนี้
จอยก่อนนะ
<chuckles> อันนี้ จากมุมมองของพี่ชิปอะมันต่างกันไหมคะระหว่างไทยกับต่างประเทศ ต่างกันมากมากน้อยแค่ไหน
จอย เออ ถ้าสมมติว่าเรายกตัวอย่างนี้ เราเรียน1หน่วยกิต1หน่วยได้ไหมอ่ะ1รายวิชาก็ได้ กับเราไปเรียน2ปี
อืม
คำถามคือมันต่างกันไหมอ่ะ
อืม
ความเข้มข้นและความอิน ความเข้าใจ มันมุมมองมันต่างกัน
หมายถึงว่าเนื้อหาการเรียนการสอนอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
มันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องเบสิกที่ คือ โอเค ในมุมมองของคอร์สออนไลน์นะ อันนี้พี่แอบ touch ไปนิดนึง touch อันนี้แตะนะ
ได้
แตะนะ ภาษาอังกฤษผมอาจจะไม่ดีนะครับ
โอเคทัชที่แปลว่าแตะ <chuckles>
แตะ คุณไป คอร์สออนไลน์นิดนึง คุณจะเข้าใจเรื่องของเวิร์กช็อป แต่ theory basically พื้นฐานเนี่ย เราจะ lost ไป หรือหายไป
อืม
ต้องบอกงี้นะครับว่า โอเค ในมุมมองของการเรียน1หน่วยกิต กับมุมมองการเรียน 2-3 เทอม เรียน2ปี เฮ้ย ความคิดความอ่านมันต่างกัน เหมือนถาม คนเรียนเรื่องนี้มา2ปี กับคนเรียนเรื่องนี้1หน่วยกิตอ่ะ ความรู้ความอ่านมันต่างกันแหละ นะครับ
โอเค ค่ะ
แล้วตะกี้พี่พูดถึงเรื่องคอร์สออนไลน์ด้วยนะครับ
อืม
ในไทยกับต่างประเทศต้องบอกงี้นะครับว่าคอร์สออนไลน์มันมีมิติของมัน ต้องบอกงี้นะครับว่าคอร์สออนไลน์เวลาเราเรียนนะครับ ก็อาจจะต้องอ่าน เขาเรียกว่าอ่านคอนเทนต์อ่านเนื้อหา ในการเรียนนะให้ดีๆ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็อาจจะมีผล นะครับ ว่าโอเคคอร์สเรียนนี้มีไว้เพื่ออะไร เพื่อเวิร์กช็อป เพื่อทำงานขึ้นมา อย่างที่ผมไปสอนให้ Future Skill คอร์สนั้นจะเป็น basic ที่ คุณเรียนรู้เรื่องของ process ในการคิดมันขึ้นมาทำโปรเจกต์ อารมณ์ประมาณนั้นเนาะ ซึ่ง ถ้าเราเปรียบเทียบกับต่างประเทศจริงๆมันก็คล้ายๆกันแหละ ด้วยมิติของคอร์สออนไลน์เนาะมันไม่สามารถลากยาว 8 ชั่วโมง
อืม
<laughs> 10 ชั่วโมงนะครับ มันต้องเหลือให้มันตัดเฉพาะชับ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  นะแบบนั้นนะครับ ในไทยจริงๆถามว่ามีไหมมีเยอะมากนะครับ เรื่องของ UX กับ UI แต่ถ้าเราดูดีๆนะ อันนี้เราไม่ได้ปรามาสใคร <laughs> ถ้าเราดูดีๆไปอ่านเนื้อหาดีๆนะครับ บางคนเขียนรวบ UX UI แต่จริงๆ ความจริงสอน UI เนาะ
อืม
ต้องดูเนื้อหาดีๆ นะครับบางที expectation เราอยากจะไปเรียน UX แต่พอเปิดไปปุ๊บเจอ UI หรือ
เอางงเลยจ้ะ
โอเคไปเรียน <laughs> คืออันเนี้ยเดี๋ยวไปพูดถึง topic ที่2คือมันเรื่องมึนชิบหายนะครับ เป็นมึนชิบหายก็แล้วกันนะฮะ นั่นแหละนะครับ
อ๋อ
แต่ถ้าสมมติว่าแนะนำนะครับ ถ้าเราอยากมีพื้นฐานที่ดีนะครับ พื้นฐานที่ดี จริงๆมีหลายๆท่านแล้วล่ะนะครับรวม <laughs> ถึงพี่ลูกชิ้นใช่ไหมต้องขอบคุณพี่ลูกชิ้นมากนะครับ
ใจเย็นนะคะ
ที่เปิดโลกทัศน์ให้ทุกคน นะครับ ก็คือ IDF เนาะ Interaction Design Foundation จริงๆ ถ้าใครอยากได้พื้นฐาน นะครับ ไม่ถนัดเรียนแบบ ยังไงดี ออนไลน์อ่ะ ถนัดแบบอ่านนะครับ ไป IDF คุณจะเข้าใจ จริงๆ พอดแคสต์ที่ผ่านมาเราพูดถึง อะไรนะ Emotion Design นะครับ ผมไม่รู้สิ ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลยว่ะ ทั้งที่จริงๆแล้วมันเป็นเบสิก
อืม
พื้นฐานนะ ที่ก่อนที่เราจะไปเข้าใจงานดีไซน์นะ เรื่องของอะไรพวกนี้นะครับ เราจะไปเข้าใจ มันมากขึ้น มุมมองอื่นๆนะ
อืม
เรื่องของการวัดผล UX จาก ROI พวกเนี้ย ไม่ค่อยมีใครพูดถึงหรือน้อยน้อยนะครับ เนาะหายากอยู่ มีแต่มีน้อยไม่ต้องมองอย่างนี้
อืม